สวัสดีครับ มาพบกับผมกอชา Channel ครับ ก็ต้องขออภัย อ่า นิดนึงนะครับ เพราะยังไม่ได้ทำ intro ตอน ตอนเปิดรายการ ไม่มีเวลาทำฮะ ค่อนข้างยุ่ง เอาวันนี้เรามาอยู่ในเกม Surgeon Simulator สองพันสิบสาม ก็ไม่รู้จะผ่านด่านแรกได้หรือเปล่า ผมเล่นมา ผมเล่นมาหลายรอบแล้ว โอ้ย เลือดตาแทบกระเด็น มาเริ่มกันเลยก่อนอื่นก็ โอ้ in heart transplant incomplete ครับ ยังไม่เสร็จ โถบ๊อบน่าสงสาร ก็ มาเริ่มเล่นกันแม่งเลยดีกว่า อย่ารอช้า อืม ขยับนิ้วโป้งก่อน ขยับนิ้วโป้งแม่งก่อน เอ๊ะเอ๊ะโอโอเค ชิบอืม อืม ปุ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บมาจำมันก่อน โอเค ไปไปจำได้แล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ย อ้า อ่า มันผ้าอย่างกับกาวไอ้ห่าเอ้ย ออกไปเด้ โอ้โห เอ้ย อ๋อแค่มือตัวเองกระดูกเขาก็ซี่โครงเขาก็ร้าวได้ฮะ โอ้โห แค่ซี่แค่มือเราซี่โครงเขาก็ร้าวได้นะ ก็เพิ่งรู้วันนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะลองทุบแม่งดู เออ อืม มามามาอย่าปิดไอ้เหี้ยอย่าปิด ออกไปแด้ ไป อ่ะผมอาจจะค่อนข้างกากนะฮะ ไม่ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้ อ่า อืมเคาะเบาๆเคาะเบาๆอืม อืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเออ เออหัวใจเต้นตุบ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  เออสว่านนี่โอ้ ไม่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  เชี่ยยาหัวดอ สว่านข้าข้าอย่าแตะ ไปเด้ถอยไปถอยดูไม่รู้เรื่องเลย เชี่ย แล้วสว่านข้าหายไปไหน เย็ดเป็ด เอาออกไปก่อน โอ้เหมือนโดนฉีดอะดรีนาลีนเข้าตัวฮะ ไม่รู้สิ มือแม่งโหดจริงๆ เอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมันคือจับมาละ แต่ดูไม่รู้เรื่อง อ่าค่อนข้างค่อยๆผ่านที่โค้งนะ เอ้ยโยโอโยโอ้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 ย เลือดไหลเฉียบฉับเลย เออแม่งยากจริงฮะ ยากจริงนะจริง ก่อนซื้อก่อนท่านผู้ใดที่จะคิดจะซื้อฮะคิดให้ดีก่อนนะฮะ ผมรู้สึกผมเสียดายมาก เสียดายตังค์ที่ซื้อแม่งนี่ ขาดเด้ไอ้ซี่โครงหักเด้ เวรเอ้ย โอ้โหเลิศเลิศไหน หยุดปล่อยแม่งแล้วอืม รีสตาร์ทแล้วไม่ไหว อืมอืมอืม อืม แล้วผมอาจจะค่อนข้างกากฮะ เชี่ยติดติดอ้า สะบัดอืม ไม่ไม่คราวนี้กูจะไม่โดนยาแม่ง ออกไป ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยสัตว์ โดนแม่งสองเข็มเลยเนี่ย อ๋อเข็มนี้ไม่เป็นไรยึดแม่ มันก็เป็นไอ้เข็มเขียวเนี่ยปัญหา อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะมึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเราเราไหลไว้มาก โอ้โหโอ้โหตายแม่งแม่งตายละ ผมว่าเพราะ ผมว่าผมจะไม่ใช้สว่านแม่งแล้ว เฮ้ยออกดิเออ ผมว่าผมใช้ค้อนดีกว่า แต่ก่อนผมใช้ค้อนแม่ง work มากฮะ อ๋อ ก็มันก็ใช้ยากอยู่ฮะ แม่งคีบของมันมันคีบของมันของมันอย่างเงี้ยมันคีบยังไงของมันวะ เออแม่งแม่งโคตรเจ๋งอะ คีบได้โหดมากอะ ไม่เคยเห็นใครคีบได้โหดขนาดนี้ครับ ก็ ซี่โครงมันแข็งจริงๆนะขนาดค้อนมันยังไม่หักอะ เอ้ยหักเด้เออหัก โอ้โหโอ้โห หนึ่งมิลต่อวิละ พอแล้วผมผมว่าผมพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวแม่งจะตายซะก่อน ต่อไปผมก็จะ ล้วงซี่โครงแม่งออกมา เฮ้ย กำแบกำแบกำแบอ้า อ้าไอ้มือติด มือติดอ้า อ้า อู้หูอู้หูน่ากลัว โอ้ย อืม มือท่านช่างโหดเช่นนั้น แต่ก็จะปอดแม่งออกมา ไม่รู้เอาออกมายังไง ล้วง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  ผมว่าเกมนี้ มันทำให้คนหลายคนคลั่งได้นะฮะเนี่ย แค่ภารกิจแรกก็ไม่รอดแล้ว เฮ้ยอะติดติดเฮ้ยอ้าวเฮ้ยแม่งหลุดแล้วเอ้ยแม่งหลุดแล้ว โอ้โหแม่งรอดได้ไงวะไม่มีปอดเย็ดเค เขาใช่คนหรือเปล่าครับ บ๊อบนายใช่คนใช่นายยังเป็นคนใช่ไหม หรือนายไม่ใช่ เขาเปิดเขาเปิดนะเปิด เปิดฝาอ่า จะไม่ทำหัวใจโล่งหัวใจโล่งแล้วจบเลย ขอลองไปหยิบซี่โครงที่เหลือก่อน อืม ยากจริง มีดมา เออ เอา มีดมาเซ่ ไอ้เชี่ย เอามีดมา เออเอามาหั่น น่าจะพอนะ ผมคิดว่าน่าจะพอนะแค่นั้น หรือว่าเปล่าหรือว่าไม่ ไม่รู้ดิ อ้าอ้าโอ้โหแม่ง มือคนเรามันช่างโหดเลยเช่นนี้ เลือดแม่งไหลไม่หยุดเลย อะไรมึง อ๋อแค่ ตัดสาย หลอดอาหารแค่นี้มึงตัดไม่ได้ไอสัตว์กากจริง เอามา จับแม่งออกมาเลย เฮ้ย ได้ได้เด็กูตัดแล้วอ่ะ อ้าวไม่ได้ที่โครงมึงอ่ะ กูจะหลอดอาหารมึงอ่ะ เฮ้ยก็ชักแม่งมาเด้อ แม่งจะรอดไหมวะ มึงเป็นคนไข้ที่โคตรโหดอ่ะ อ้าวอืม อืม อ้าวเหนียวจริงๆครับ แม่งเหนียวได้โล่ โอ้โห ผมว่าผมต้องคอซี่โครงส่วนนั้นออกแล้วแหละ น่าจะได้น่าจะดีขึ้นนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ควรจะดีขึ้นแหละไป ตับมั้งเนี่ย มึงอยู่ได้ไงอวัยวะมึงออกไปหมดแล้วยกเหลือแค่ หลอดอาหารกับ เฮ้ยไม่ใช่จะสวาน อ๋อเชี่ยแม่งไม่กินใหญ่เลย มันคมไหมเนี่ย มันคมไหมเนี่ย ขาดที่อะไรไม่ขาดเนี่ยเออขาดอะไรเช่เอ้ยแม่งขาดแล้ว แม่งขาดแล้วโคตรดีใจเลย หยิบแม่งออกมา ต่อไปเราก็ต้องทำการควักหัวใจใช่ไหม ไม่รู้สิ ควักแล้วบอกไม่ได้ งั้นมีดมึงมาอีกรอบ ให้มึงช่วยตัดขั้วหัวใจหน่อย ยังมีชีวิตนะ มึงเก่งกาจ ใจแค่อะไรหลอดเลือดเหนียว เฮ้ยแม่งติดเฮ้ยเย็ดแค่แม่งติด เร็ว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 เฮ้ยเร็วเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วหัวใจหัวใจมา หัวใจใหม่มาหัวใจใหม่มา เร็ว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 เฮ้ยแม่งเก้าร้อยแล้วเฮ้ยยัดลงไปยัดลงไปยัดลงไปปล่อย เอ้าเฮ้ยได้ดิ กูก็ใส่แล้วว่ะ เชี่ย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 คนไข้กู เฮ้ยยัดมันไปเลย เคลียร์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  เคลียร์เคลียร์ ได้ไหมวะ ได้ดิ ห้องอ่ะ ก็กูก็ใส่หัวใจให้มึงแล้วอ่ะ อะไรวะ กูต่อคู่หัวใจยังไงยังไม่รู้เลย อ้าวมึงตายแล้วแหละ รอดไหม รอดไหมไม่รอด ก็ขอลาแค่นี้ก่อนแล้วก่อนที่ผมจะ คลั่งนะฮะ ก็ขอลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ